อานี่เดี๋ยวจะขายหมดเลยนี่มือเนี่ยเอาเอาเอาผมเหมาให้เจ้าเนี่ยเอาเอาผมจะซอยย้ายเหมาเด้อฝนจะตกแล้วเด้อให้ย้ายได้กลับบ้านเด้อเอาหมดนี่เท่าไหร่นี่ย้ายใส่ถุงใส่ถุง สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้เด้อ ผมจะมารับนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมอไซค์YAMAHAFINNเด้อออกลายไหมออกลายไหมงามกว่าเก่าใช้ไรกว่าเก่าจะพาไปเที่ยวจัตุรัสเบิ่งดูดิมันเป็นยังไงนี่ครับYAMAHAFINNลายไหมเด้อลายไหมเด้อกล้าที่จะฟินเด้อYAMAHAFINNรับประกันห้าปีบ่จำกัดระยะทางเด้อประหยัดน้ำมันสุดๆเลยเนี่ยขับขี่ง่ายสบายคุ้มค่าสุดๆต้องนี่เลยเด้อYAMAHAFINNนะพี่น้องเอ้ยอยากให้ร้องอยากจะให้เบิ้งใครคิดจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์เด้อขอแนะนำเลยYAMAHAFINNสุดยอดสุดยอดเรื่องประหยัดน้ำมันเด้อถ้าซื้อยามาฮ่าเด้อชัยภูมิคิดถึงเด้อถาวรเทรดดิ้งผู้แทนจำหน่ายยามาฮ่าของจังหวัดชัยภูมิเด้อเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปฟินฟินนำกันเด้อฟินแบบไหนผมก็ฟินรับรองคนเบิ้งก็ฟินไปไปฟินนำกันมื้อนี้ไปไป เดี๋ยวจะพาไปหาเฮ็ดหยังฟินฟินนำกันเด้อมื้อนี้ไปไปไป เอาลืมใส่เกียร์ โอ้ไปมองใดก็มีแต่ถาวรเทรดดิ้งยามาฮ่าเด้อนี่สาขาจตุรัสเด้อหมาจตุรัสกับพ่อสาขาจตุรัสมามีหลายสาขาแท้ตัวเนี่ยการบริการคือจะไม่ต้องบอกฮอดแล้วเนาะไปมองใดก็มีแต่ถาวรถาวรแท้เอาไปไปเข้าไปเบื้องไหนจะเข้าไปนี่ก็สาขาจตุรัสเด้อว้าเดินใจป่านสาขาในเมืองด้วยเนาะคุณมองซอมมองเซิงเพื่อนก็มีเนาะเป็นตาอุ่นใจคักเนาะไปได้ก็มีแต่พ่อถาวรเนาะโอ้คุณรถล้าก็มีเบื้อง ไป เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเขาไปเดินตลาดแลงของอำเภอจัตุรัสเด้อมีอย่างเป็นตะกินตะยากก็เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งเด้อพาไป จะกินอย่างนี้เนาะของของกินจะมาหลายแท้
ถามหัวมา
ปาดมึงหน่อไม้ไหม เนาะหน่อไม้นี่เอามันจะใส่นี่ครับแม่
จ้าอยู่ให้จ้ะ
โอ้ หน่อไม้อยู่ไห้ โอ้พุ่นล่ะหน่อไม้อยู่ไห้อะ ปาดตัวโอ้ ผักเพิกเพิกเนี่ย โอ้พุ่นล่ะมึงย้ายดูพุ่นล่ะ โอ้นี่ ปิ้งเอาไว้ให้ยังนี่ย้าย
ขาย
เอา
ตำแก้ว
เอาไว้ตำอ๋อใครสั่งเขาก็ตำให้เขานี่ยาย
ไปตำเอง
โอ้ ปิ้งจังซี่แล้วก็ใครจะซื้อก็ซื้อไปตำเองอ๋อ
ตำแล้วก็มี
ของพื้นบ้านก็หลายเด้อผู้เลยเบิ่งดูเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยเบิ่งดูเนี่ยพุ่นน่ะเบิ่งดูหมากเอียงก็เลยนี่หมาก
มะม่วงหาวมะนาว
เออมันเบิ่งหามะนาวโฮเอาพุ่นน่ะ
เทียมบ้าน
อืม ป้าดเดินไปเดินมามาพอนี่แหละคือจะ <laughs> มากินฮอดแท้นอป้าดปลาทูเจ้านี่โคตรพ่อโคตรแม่ปลาทูว้าวโอ้ มึงดู เบิ่งปลาทูดูเบิ่งกับหนาดู ป้าด โอ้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 พูล่ะเบิ่งสองตัวนี้ดูพูล่ะ ว้าย ว่าแม่นปลาคอพุ่นแล้วเนี่ย ป้าดทูอันมันเป็นปลาทูอหย่างนี้พี่ก็ตัวใหญ่เลยฮะ เอาครับผมผมเอาสองตัวนี้เหลือโลดอ่ะครับโอ้เอาครับผมเอาสองตัวนี้เลยพี่ ใส่กอกหมดตะน้อยไหม โอ้เห็นแล้วน้ำลายแตกขายจังเลยนี่พี่ ปาดไม่เลยยี่สิบไหม
ไม่ใหญ่ครับ
โอ้ยหมูล้วนๆสันโอ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตก รถบ่ได้หรอก โอ้ฮ้อนนะ โอ้ฮ้อนห่วยๆอยู่เนาะ โอ้แซ่บๆอ่า เดินมาโดนเติบเลยเด้อมาล็อกกลางนี่มันเป็นล็อกเงาเงาเงียบๆเนาะเห็นสองตายายนี่ก็เบิ่งดูเนี่ยนั่งต้องง้อยอยู่จะได้ขายบ่บู้เนี่ยเบิ่งดู โอ้ยสวัสดีครับตายายครับเป็นไดเนาะขายเอามาจากไหนเนี่ย
ของบ้านนอกค่ะอยู่บ้านตลาด
โอ้อยู่บ้านอยู่บ้านเจ้าของสิแต่มานั่งนี่ได้ขายจักบาทไปเนี่ย
ขายยากละ
ขายยากหลาย
จ้า
โอ้ย
มาได้ค่าตลาดได้ค่าเขาเขาแรงกันละ
โอ้ได้พอได้ค่ากับข้าวแลง
จ้า
โอ้นี่ก็เอามาจากบ้านแล้ววะตี
จ้ามาจากบ้านจ้า
โอ้เบิ่งดูเนี่ยมะพงมะพร้าวหัวปุงหัวปีนั่นเบิ่งดูเนี่ย
ของบ้านนอกเนาะ
เอาของบ้านนอกก็ท่านเอามาจากบ้านมาขายเดินนั่งจ้องง่องสองเท่าอยู่เนาะโอ้ยเอาขายจังไรนี่ใหญ่
นี่ก็แค่หัวละห้าบาท
หัวละห้าบาทอันนี้เขาขายเท่าไหร่เนี่ย
นี่ขายบนหน่วยละสิบบาท
หน่วยละสิบบาท
จ้านั่นก็หน่วยละสิบสามบาทสิบสี่บาทมันต่อจะได้ขาย
โอ้นี่ โอ้ขายต่อเท่าไหร่ขายเบิร์ดเอาหมดนี่เท่าไหร่นี่ใหญ่ผมจะเหมาให้เจ้าได้กลับบ้านสองเท่าเนี่ยเอา
โอ้
เอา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 ใส่ถุงใส่ถุง เอาตาซอยยายใส่ถุง
เมา
เอาเหมาเมดนี่แหละเอา เอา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 เจ้ากลับบ้านก่อนสองเท่าอ่ะ
นี่ก็กำละห้าบาทนึงดอกเนี่ย
นั่งเงาอยู่ เออเท่าใดก็เอาเท่าใดก็ใส่ถุงเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับยายเอาเอาใส่ใส่ถุงใส่ถุง เอาเดี๋ยวโอ้ยเห็นตายายสองคนเนาะนั่งอยู่กลาง ล็อกเงียบๆเนาะมึงดูเนี่ยของกองยองแย่งขายของมาจากบ้านเนาะเอาเอาเอาเหมาให้ตายายเพื่อนได้กลับบ้านก่อน
แม่นเนาะ สิบบาทก็ได้ดอก
ครับครับเอาแล้วคิดแล้วยาย
จ้า
เมื่อตีสามร้อยแปดสิบเนาะเอาโอเคเอาเอาครับ เอา ผม ผมให้ตาห้าร้อยเด้อ ครับเอาให้ตาห้าร้อยเด้อเอาครับเอาให้ตาห้าร้อยได้กลับบ้านก่อนหมู่เด้อครับเอาเอา
ขอบคุณมากครับ
ยาย บัดนี้ผมจะฝากให้ยายได้อบัดนี้ให้ยายกับตานี่ใส่ถุงแจกคนเด้อ
โอ้เดี๋ยวแต่
ให้บอผมให้ตากับยายแจก เดินไปแจกเลยใจตายายอยากให้ผู้ใดแจก แจกเด้อแจกให้เบิดเด้อบ่ต้องบอกว่าผมซื้อให้ตากับยายเนี่ยเดินไปแจกเลยอยากแจกผู้ใดก็ให้แจกเด้อเอาแยกยายไปแจกเลยเด้อ เด้อนั่นเห็นบ่เพิ่นอยากได้บักเผาเออเอาแจกเลยเด้อ เอาเด้อยายเด้อเอาเอายายกับตาครับผมครับแจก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 ครับผมไปไปต่อไปต่อเฮามา โอ้นี่ก็ผู้เฒ่าขายกล้วยแล้วนี่เนาะ เป็นไงยายขายดีบ่ยายขายหวีเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หวีละยี่สิบ
นี่หวีละยี่สิบหวีละสิบ
นี่สามสิบ
สามสิบบาท เอาผมจะซอยย้ายเหมาเด้อฝนจะตกแล้วเด้อให้ย้ายได้กลับบ้านเด้อเอาย้ายนับเบิ่งมีจักหวีเอาใส่ถุงให้หมดนี่ละโลดอ่ะเอาซอยย้ายขายกล้วยเด้อให้ย้ายเพิ่นกลับบ้านเด้อฝนพุ่นเลยเบิ่งดูมืดตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาอีกแล้วเนี่ยเอา เจ้าจะหนีฝนทันบ่เนี่ยเนี่ยยาย เอาเอาใส่ถุงใส่ถุงครับผมครับเอาใส่ถุงใส่ถุงสามร้อยเอาโอเคครับสามร้อยหนึ่งสองสามสี่แต่ผมให้ย้ายสี่ร้อยเด้อ ครับเอาเอาครับย้ายไปครับเด้อเอากลับบ้านครับ ครับ ย้าย ย้ายไปแจกเด้อแจกย้ายแจกแจกให้แจกเลยเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
นี่เด้อเห็นอีกร้านนึงเลยเด้อเพิ่นนั่งย่อยหงอยอยู่นี่เด้อ ขายเอียงนี่ใหญ่
อันนี้แกงค่ะ
นี่แกงขี้เหล็ก อ๋อน้ำพริกปลาทู แกงขี้เหล็กขายถุงเท่าไหร่เนี่ยใหญ่ ยี่สิบ อันอันนี้ขายถุงเท่าไหร่ใหญ่ อันนี้เอียงเนี่ย น้ำพริกปลาทูอ้าวนี่เดี๋ยวจะขายหมดเลยนี่มือเนี่ยเอาเอาเอาผมเหมาให้เจ้าเนี่ยเอาเจ้าจะได้กลับบ้านเอา เอาโอ้ยเอา พี่ครับผมฝากแกงขี้เหล็กไปกินนะพี่ครับ ครับผมฝากฝากพี่ครับแกงขี้เหล็กครับพี่ครับเอาครับพี่โอ้ยเอาเอาฝากฝากเอาแต่แดง เอาเจ้าได้ขนมแล้วเอาคอยแกงขี้เหล็กไปกินอีกเจ้าอ่ะ เอาแกงขี้เหล็กเอาพี่เอาแกงขี้เหล็กไปกินบ้านพี่ ครับผม ครับพี่ครับครับพี่ครับ เอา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 ซอยซอยเพิ่นขายซอยเพิ่นขายฝนจะตกแล้ว เอาเอายังพี่เอาแกงไก่เนาะ เอาแกงไก่ครับพี่โอ้ยขายดีคักเนาะเจ้าอ่ะยาย ปาดขายดีคักขายดีคักแล้วบัดเนี่ยเออสกี้เมื่อกี้นั่งหงอยอยู่บัดนี้ขายดีคักแล้วบัดเนี่ย
ขายดีขายดี
ยายเอาแกงกินหรือแกงไก่
แกงไก่
เอาน้องไม่สมเอายายเอาเอาไปกินแรงเด้อ เอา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 โป้ยขายดีแล้วบัดนี้เอาเอาพี่เอาเอาแกงไก่ไปกินบ้าน ให้พี่ผมฝากพี่เนี่ยเอาครับ ครับครับผมพี่เอาไปกินบ้านกินบ้านนะตักมาทันแล้วบัดนี้ตักมาทันแล้วเอา ตัก <laughs> เอาพี่แกงขี้เหล็กไปกินบ้านครับพี่ผมฝากพี่ไปกินข้าวบ้านเอาฝากฝากพี่ครับพี่ครับเอาเอาเอาครับโอ้ขายดีขายดีขายดี มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้ส้มเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาแกงหน่อไม้ไปกินนะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ลองมาเหมาลองมาเหมาถึงมองด้วยเนี่ย
ครับเอาเอาครับผมครับ เอาเอาปนปลาไปกินนะครับผมฝากนะครับครับขอบคุณครับครับโอ้ขายดีขายดีขายดีเอาเอาเอา
ปลาจอมแจกไปเลย
อืมเอาเอาอันนี้แหละครับเด้อตลาดแรงของอำเภอจตุรัสเด้อใครมีโอกาสผ่านมาก็แวะมาเบิ่งเด้อครับเด้อของกินของอยากหลายหลายแต่ช่วงนี้ก็จังว่าเนาะเศรษฐกิจจังซี่โควิดพร้อมเนาะแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็ยังงอยๆไงเงาจังน้อยเนาะแต่ก็ยังว่าเด้อครับเด้อมีโอกาสก็มาอุดหนุนเพิ่นแน่เด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้นะครับเด้อขอขอบคุณเลยครับบริษัทถาวรเทรดดิ้งนะครับเด้อที่ให้รถYAMAHAFINNงามๆคันนี้เด้อครับมาเที่ยวอำเภอจตุรัสนะครับได้มาเที่ยวตลาดแรงเนาะได้มาร่วมเฮ็ดกิจกรรมฟินๆกับเฮานะครับซอยกับซ้ำซ้ำที่ซอยเลยครับเด้อมีกำลังซอยเอกกับซอยซ้ำนั่นเด้อครับเด้อซอยแล้วก็สบายใจเนาะฟินๆใจเฮาก็ฟินน้ำนะครับขอขอบคุณครับYAMAHAFINNนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ